ช่วงครัวไทยสู่ครัวโลก ร่วมสนับสนุนโดยเจฟเฟอร์สเต็ก วันนี้ในช่วงครัวไทยสู่ครัวโลกเชฟสารัต CEO จากเจฟเฟอร์สเต็กนะคะลงมาทำเมนูใหม่ให้เราได้ลิ้มลองอีกแล้ว
ใช่ครับ
ไก่กรอบซอสเจฟเฟอร์และมันบดส่วนประกอบวันนี้มีอกไก่ 1 ชิ้น ขนาด 200 กรัม แป้งทอดกรอบ 250 กรัม น้ำเย็น 300 มิลลิลิตร ใบมะกรูดหั่นฝอยสัก 10 ใบ น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง น้ำมะขามเปียกครึ่งช้อนโต๊ะ มายองเนส 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมะนาว 1 ช้อนโต๊ะ พริกขี้หนูสับครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าเนี่ยนะคะ 1 ถ้วย อันนี้คือแป้
แป้งสาลีเหมือนเมื่อกี้ครับ
งสาลีนะคะเราผสมแป้งสาลีกับน้ำจนเข้ากันนะคะ ไก่ 200 กรัมนะคะนำมาหั่นค่ะ
หั่นเต๋าเพื่อให้สุกง่ายขึ้นนะครับ
และนำมาคลุกกับแป้งเหรอคะ
ครับคลุกแห้งก่อนนะครับ
ค่ะค่ะ
คลุกให้ทั่วนะครับเสร็จแล้วค่อยมาเปียกอีกรอบหนึ่งนะครับเสร็จแล้วเราไปทอดกันเลยครับ
ค่ะ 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 น้ำมันเดือดกี่องศาอุณหภูมิเท่าไหร่คะ
180 องศาเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมนะคะ
มาตรฐานของทอดนะครับ
ใช้เวลาทอดนานกี่นาทีคะ
ลงเลยครับ ประมาณ5 นาทีครับ
ระหว่างรอไก่ที่จะทอดสุกนะคะ เรามาทำน้ำยำกันก่อน มายองเนสค่ะพี่
ประมาณช้อนโต๊ะนะครับ
ค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำมะขามค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำมะนาว
2 ช้อนนะครับ
โอเคค่ะ
เยี่ยม น้ำยำราดให้ทั่วเนื้อไก่นะครับ
ค่ะ ค่ะ เห็นเมนูจานนี้แล้วก็คงอยากจะลิ้มลองนะคะ วันนี้เชฟสาระใจดีอีกเช่นเคยค่ะ เรามี gift voucher ใบละ 500 บาทให้อีก 10 รางวัลคำถามวันนี้เชฟอยากจะตั้งคำถามอะไรให้ท่านผู้ชมร่วมสนุกคะ
ต้องครับ ครับแหมตอนนี้เจฟเฟอร์เปิดตัวอย่างก้าวกระโดดนะครับมีสาขาเพิ่มขึ้นอีกแล้วที่เชียงใหม่อีกหนึ่งสาขาอยากทราบว่าสาขาอะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
1 เซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่นะครับ
ค่ะ
2 เมยาเชียงใหม่หรือว่า
ค่ะ
3 ถนนนิมมานเหมินเชียงใหม่
ทราบคำตอบแล้วนะคะ กดดอกจัน 336088 แล้วกดโทรออกนะคะ ฝากชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้ติดต่อกลับด้วยนะคะ และสัปดาห์หน้ามาติดตามดูนะคะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้มาลิ้มลองเจฟเฟอร์สเต็กทุกสาขาทั่วประเทศไทยทั้ง 87 สาขา และอีกหนึ่งสาขาที่กวางโจวค่ะแต่ว่าวันนี้เรามาลองเมนูนี้ดีกว่าค่ะ ตอนทำอิงก็ว่ากลิ่นมันหอมแล้วนะคะ เนื้อไก่ของเชฟเนี่ยเขาก็มีสูตรนะคะถ้าผู้ชมชมอยู่เมื่อกี้จะเห็นว่า คลุกแห้งก่อนแล้วค่อยมาคลุกเปียกนะคะ ซอสสูตรเจฟเฟอร์นี่อร่อยนะคะ น้ำมายองเนสพอเจอน้ำมะนาวเข้าเจอเกลือเข้าไปนิดนึง
ใช่ไหมครับ
อร่อยจังเลยค่ะ Eing Eing ยกนิ้วให้ค่ะ และคอมเมนต์อีกหนึ่งจานค่ะ
ครับ
เฉลยคำถามจากสัปดาห์ที่แล้ว โปรโมชั่นในเดือนมีนาคมทานเจฟเฟอร์สเต็กครบ 300 บาท เจฟเฟอร์สเต็กแถมฟรีอะไรคำตอบที่ถูกคือข้อ 2 มันบด และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีค่ะ และนี่คือ 12 เมนูเด็ดที่เจฟเฟอร์สเต็กได้บรรจงสร้างสรรค์เพื่อรายการคนไทยไม่ใส่ดัดจริต คุณสามารถลิ้มลองรสชาติ 12 เมนูใหม่ได้แล้ววันนี้ ที่เจฟเฟอร์สเต็กทั้ง 87 สาขาทั่วประเทศ และที่กวางโจวนะคะ